สวัสดีครับ อยู่ในช่วง test ก่อนซ่อมกับเจ้า MinoltaSRT 101B นะครับ อันนี้ลูกค้าเขียนรายละเอียดมาให้นะครับ เลนส์กล้องขึ้นราและ กล้องไม่ได้ใช้นาน ช่วยเช็คระบบให้ด้วยว่ามีอะไรเสียบ้าง โอเค ก็เดี๋ยวผมจะมาไล่ให้ดูนะครับ ก่อนอื่นผมต้องแจ้งก่อนเลยนะ ไอสิ่งที่ลูกค้าเห็นเนี่ยกับสิ่งที่ตรวจเช็คเจออีกเนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ อย่างเช่น ลูกค้าบอกว่า ตัวม่านเนี่ยดูสะอาดดีไม่มีปัญหาอะไร พอผมเช็คไปเนี่ยเวลาขึ้นชัตเตอร์แล้ว พอมันขึ้นมาอีกม่านหนึ่งเนี่ยแล้วมันม่านขาดเนี่ยมันมีนะ ซึ่ง อันนี้ต้องเข้าใจนะว่ามันสามารถเกิดขึ้นได้นะเพราะผมเจอในกรณีนี้ มา1เคสแล้วคือลูกค้าไม่พอใจ คือ ผมจะแจ้งก่อนนะครับ ก่อนจะทำก่อนจะอะไรเนี่ย คือผมจะเช็คก่อนนะครับ ว่ามันเป็นอะไรบ้าง แล้วก็บางทีแบบม่านมันขาดขึ้นมาเนี่ยมันเกิดขึ้นได้นะครับ เพราะว่าอายุกล้องเนี่ยมันเก่าแล้วนะ อันนี้ผมแจ้งเพิ่มเติมนะ ไม่ใช่เกี่ยวกับเจ้าของกล้องตัวนี้นะ เกี่ยวกับในกรณีที่มันจะเกิดขึ้นได้เนื่องจากกาลเวลานะครับ เพราะว่าตัวกล้องอายุมากแล้วเนาะ เดี๋ยวผมรับโทรศัพท์ก่อน ต่อ อันนี้ผมมาให้ดูตัวเลนก่อนเนาะ ตัวเลนเนี่ยเป็นฝ้า เป็นรานะ เนี่ยดูอย่างนี้จะเห็นนะครับ ซึ่งอาจจะออกไม่หมดนะครับ เวลาล้างเนี่ยเห็นไหม เนี่ยคือมองอย่างเงี้ยมันใส มองอย่างเงี้ยมันโอเคแหละ เนี่ยมองอย่างเงี้ยมันโอเคเนาะ มองอย่างนี้โอเค แต่พอส่องไฟเนี่ยถึงจะเห็นฝ้าที่เกิดขึ้นราที่ หรือคราบราตายอะไรอย่างเงี้ย พอล้างแล้วเนี่ยส่องดูแบบนี้อีกทีบางทีมันอาจจะ หลงเหลืออยู่นะครับ มันจะไม่ใสปิ้งเหมือนออกมาจากโรงงานมือหนึ่งอะไรอย่างนี้นะ ผมต้องแจ้ง ขออนุญาตแจ้งไว้ก่อนนะ เพราะว่าบางท่านอาจจะไม่เข้าใจเนาะ มาต่อมาส่วนของเจ้ามิโนต้าตัวนี้ที่ผมเห็นชัดๆเลยเนี่ย นี่ครับ ตัว เห็นด้านในไหมมันเป็นตัว สเกลบอกค่านะครับ มันหลุดออกมานะ เห็นไหม อันนี้ข้อสังเกตที่ลูกค้าอาจ จะไม่เห็นนะครับ แล้วก็ตัวกล้องเนี่ย ลั่นชัตเตอร์ได้ พวก speed ทำงานนะครับ คือขึ้นชัตเตอร์กดลั่นเนี่ยทำได้ แล้วก็อันนี้ผมขออนุญาตไม่กดเนาะ เพราะว่าผมต้องเช็คเฟืองอีกที เพื่อความชัวร์เนี่ย ไม่อยากขึ้นแล้วก็กดชัตเตอร์เล่นนะ เพราะว่า กลัวมีปัญหาตรงเฟือง เฟืองมันอาจจะเป็นสนิมนะครับ แกนอาจจะเป็นสนิมแล้ว พอเราไปขึ้นชัตเตอร์ แล้วกดชัตเตอร์ขึ้นอีกทีมันอาจจะหักอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยยังไม่ขึ้นนะตอนนี้ ส่วนอื่นๆ ปกตินะครับ นี่คือภายในของเจ้า MinoltaSRT 101B ตัวนี้รหัส 840 นะครับ เนี่ยภายใน ที่เห็นว่า ตัวสเกลเนี่ยมันหลุดออกมาคืออันนี้นะครับ เนี่ย คือต้อง จริงๆมันจะอยู่ด้านบนนี้นะครับ แล้วก็เชือกเนี่ย เห็นไหมเชือกนี่นะ ปกติมันต้องตึงนะครับ เนี่ยพวกเชือกที่เอาไว้ซิงค์เนี่ย มันต้องตึงนะ อันนี้มันติดขัดนะ แล้วก็การล้าง focus screen เนี่ยจำเป็นต้องถอดตัว sync พวกนี้ออกนะครับ ตัว sync แล้วก็วัดแสงเนี่ยออก ซึ่งตอนนี้ผมยังไม่ทำให้นะ เพราะว่า มันค่อนข้างเสี่ยงนะ ผม บอกตามตรงว่าไอ้ระบบ coupling นี้ผมยังไม่ชำนาญ ก็จะยังไม่ถอด ก็จะทำความสะอาดแค่ตรงนี้ให้นะครับ แล้วก็จัดการส่วนที่ทำได้ไปเนาะ แจ้งไว้ก่อนเลย อันนี้เป็นปริซึม ซึ่งมีสนิม เห็นไหม มันจะเป็นสนิม ผมไม่แน่ใจว่าที่วัดแสงไม่ทำงานเป็นเพราะส่วนนี้หรือเปล่า ยังไม่ได้เช็คส่วนอื่นนะครับ อันนี้แจ้งคร่าวๆนะครับ ส่วนอื่นๆเดี๋ยวก็จะ ถ้ามีอะไรผิดปกติจะแจ้งให้ลูกค้าดูอีกทีแล้วกัน ขอบคุณครับ